สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ได้มีโอกาส มาที่ร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มามาดูว่า จะมี PlayStation ห้า ขายหรือไม่ก็ ไม่มีนะครับ โล่ง ว่างเปล่า แต่ว่าวันนี้ ไหนๆก็ไม่มีเครื่องเล่นเกมละ เรามาดูซิว่า มีเกมอะไรมั่งออกมาขายในช่วงนี้นะครับไปดูกันเลยครับ เราพอจะจำได้เปิดตัววันแรก ก็จะมี เกมที่ออกมาขายได้แก่ Sackboy แล้วก็ มี Demon Souls มี Godfall มี Call of Duty Black Ops Cold War นะครับ แล้วก็ มี Spider-Man อันนี้คือเปิดตัวนะครับ วันแรกเรามาดูซิหลังจากนั้นมีเกมอะไรมั่ง ครับ อา อาทิตย์ที่แล้วมีเกม PlayStation ห้า ออกมาใหม่ ของ Tom Clancy นะครับ Rainbow Six Siege Deluxe Edition นะครับ ก็น่าเล่นเหมือนกันสำหรับ เล่นเป็นการวางแผนเข้าจู่โจมนะครับ ครับ แล้วก็เพิ่งออกมาก็จะมี Great Force Go Edition นะครับ เกี่ยวกับการผจญภัยในโลกแฟนตาซี ก็จะมี Hunting สอง นะครับ เกี่ยวกับการล่าสัตว์ หรือว่ามีเกมเบสบอลนะครับ The Show ยี่สิบเอ็ด มีเกมมอเตอร์ไซค์นะครับ Monster Supercross ภาคสี่นะครับ แล้วก็มีเกม Outrider มีเกม Ultraman นะครับ Override ภาคสอง มีเกม Dark Alliance โอเคแล้วมีอะไรอีก Wreckfest Drive Hard Die Last อ๋อเกมเปิดตัวมี Watch Dogs นะครับ Legion มีอะไรอีก Returnal มี Ratchet Clank นะครับ อ่าแล้วก็มี The Pathless กับนก อ่านี่คือเกมที่ผมอยากจะเล่นมากที่สุด Oddworld นะครับ Soulstorm เกมนี้ คือเป็นเกี่ยวกับ ตัวละครที่รูปร่างประหลาดประหลาดนะครับ น่าสงสารมาก เป็นเป็นเหมือนกับถูกบูลลี่ถูกรังแกเป็นกลุ่มนะครับ โอ้แล้วก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดอาวุธอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมเคยเล่นตั้งแต่สมัย Xbox ก็สนุกดี อ่าแล้วก็มีเกม อาร์ พี จี ของญี่ปุ่นนะครับ Scarlet อ่า Nexus ภาพสวยนะครับ เข้าไปดูใน YouTube แล้ว โอ้โห สีสันสดใส แล้วก็ สมกับเป็นเกม อาร์ พี จี นะครับ ลูกเล่นเยอะ ครับก็ต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่า ไม่มีออกมาขายเลย รอมาครึ่งปีแล้วครับ เดือนนี้ก็ เดือนกรกฎาคม มันจะ มันจะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ยังไม่มีเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าสวัสดีครับ